เขาทําอะไรมาใส่ไล้ป้ายสีก็เฉยเหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายในอากาศเนี่ยสีติดอากาศไหมก็ไม่ติดนะใครเขาจะใส่ลล้ป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน,น้ําคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายใสย่อุจจาระประสะัสสาวะลดใส่ดินดินก็เฉยคือยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งๆิ่งนะ ทำจิตเสมอด้วยน้ําใครเขาจะเอาของสโกศก,กโสโโรกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิดหนาละอาใจยน้ําก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่อยู่ด้วยธรรมะคืออนาปานสติทําให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยนะพรามณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ด่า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 พระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าเออพรามณ ญาติไปมาบ้าน